เอง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เอง มันมันประชาชนที่มุงดูเหมือนกันครับ
เช่นอะไรคะ เช่นสมมติว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำยังไงถึงกลายเป็นว่า เอ่อ ทำให้พยานหลักฐานไม่ชัดขึ้นมาเอง
ใช่
ตัวอย่างอะค่ะ
ตัวอย่างถ้าถ้าเป็นในเคสของเจ้าหน้าที่ ก็อาจจะเป็นประเภทคือถ้าที่เกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยศค่อนข้างเยอะ <laughs> นะอันนี้เราเราคือก็ต้องก็ต้องปล่อย ต้องปล่อยท่านเข้าไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือท่านอาจจะ
อื ม ซึ่งทางตามหลักแล้วไม่ควรจะเข้าไป
<laughs> อันนั้นต้อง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 ลองลองต้องถามทาง
อ๋อคือ คือสถานที่ชั้นใน
ใช่ใช่ครับ
ที่ทางเจ้าหน้าที่พูดใช่ไหมคะ แล้วก็มีรอบนอก
ใช่ครับ
ในความหมายของท่านเนี่ย
ครับคือ
ท่านหมายถึงชั้นในหรือชั้นนอก
คือคือทางชั้นในนั่นแหละครับเพราะว่าคือบางครั้งเนี่ยเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอย่างสารวัตรเนี่ยเขายังไม่ไม่ถึงแต่ในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของโรงพักมาแล้ว
อืม อืม อ่า
อืมนะมันเป็นใคร นะหยิบบัตรมาดูดิ เอ๊ะมันยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
คือคือ
ด้วยความหวังดี
ครับครับอันนี้เราเรา
อาจจะเป็นเพราะมีสื่อไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะไอ้ที่สื่อมาก็อีกประเด็นหนึ่งคือถ้าสื่อมาเยอะเนี่ยคือต่างคนต่างรู้มุมกล้องอ่ะสื่อมาแล้ว
อ่า อ่า อ่า
อืมบางครั้งสื่อเนี่ย ยักหน้าคือโอเคนั่งนิดหนึ่งให้ออกดูมาภาพจะได้
ดูดี
ดีขึ้นอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าส่งผลให้ทำลายพยานหลักฐานบ้าง
ก็บ้างครับบ้างอันนั้นต้อง
ถ้างั้นก็แสดงว่าสื่อก็มีปัญหาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ก็คือเขาจะรู้ทางกันนะครับไม่ว่าทั้งเป็นสื่อทั้งมูลนิธิหรือหรือเจ้าหน้าที่อะไรนะ
อืม อืม โอเค เอ่อ เราแตะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทาง เอ่อ สารวัตร เอ่อ คิดว่ามุมของสื่อหรือมุมขององค์กรเอกชนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยค่ะ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อพยานหลักฐานบ้างไหมคะ
คือตัวดิฉันเองมองว่าณปัจจุบันนี้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือว่าสื่อเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยค่อนข้างจะรู้แล้วก็ว่าบทบาทของตัวเองควรจะทำอะไรยังไงแค่ไหนนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ
อืม
บุคคลที่ ไม่เข้าใจมากกว่าที่จะเข้าไปในตรงที่เกิดเหตุ
หมายถึงไทยมุง
ไทยไทยมุงหรือว่ากรณีว่าสื่อมาถึงแล้วแล้วก็ปรากฏว่า มีคนเข้าไปแล้วมีการถ่ายภาพโดยการที่ว่าเข้าไปโดยที่ไม่ทราบว่ามันมันไม่ควรจะเข้า
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนกับ พยานหลักฐานที่มันเกิดอยู่
คิดว่าเยอะไหมคะสถานการณ์แบบนี้
สถานการณ์อย่างนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ อาจจะมีข้อมูลมันอาจจะบิดเบือนไปเพราะอย่างสมมติว่า
ค่ะ
มี หัวกระสุนตกอยู่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยแต่ว่าไปเก็บขึ้นมาโดยที่ว่าก่อนที่จะเก็บเนี่ยยังไม่มีการบันทึกภาพแล้วก็ยังไม่มีการมาร์กตำแหน่ง
ค่ะ อ่า
เพราะในการตรวจวิถีกระสุนหรือว่าในการตรวจ
จุดก็เลยย้ายไปเลย
ลักษณะจุดเกิดเหตุมันเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่ามันยังคงอยู่ใช่ไหมคะ
อืม อันนี้หมายถึงสื่อหรือ หรือประชาชนทั่วไป
ก็คือมองได้ทั้งสองมุมนะปัจจุบันนี้ก็คือมันเกิดได้ทั้งสองสองเหตุนะคะเพราะว่าก่อนโดยหลักแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปเก็บพยานหลักฐานเนี่ยการที่เราเข้าไปกับพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยต้องมีการบันทึกภาพทั้งหมด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วดูว่าเก็ พยานไอ้วัตถุตรงนั้นขึ้นมาจากจุดไหน
ครับ
จุดไหน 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 เพื่อที่จะมาประมวลว่าลักษณะการกระทำความผิดมันเกิดขึ้นในลักษณะแบบใด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจล่ะคะมีโอกาส ยกตัวอย่างหน่อยไหมคะ
ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ มีโอกาสถ้าไม่สามารถรักษาสถานที่เกิดเหตุได้
อืม
อย่างอย่างค่อนข้างที่ว่าเขาเรียกว่ารักษาให้มันแบบว่าไม่ให้มีการปนเปื้อน ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจด้วยความรู้ว่าไม่ถึงการว่าเข้าไปหยิบไปจับอะไร
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่า เป็นไปได้แล้วก็คือว่าถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ควรที่จะเข้าไปเลย
ค่ะเดี๋ยวเราคงจะต้องเอ่อค้นคว้าดูว่าอุปสรรคสำคัญจริงๆอยู่ตรงไหนและทางแก้เพื่อทำให้สมกับโจทย์ของเราว่าไทยมุงมุงอย่างไรมีคุณค่าซึ่งหมายถึงว่าพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มีเวลานิดนึงคุณณัฐวุฒิคิดว่า
ครับ
กรณีนี้อยากจะเสริมกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะว่า
ครับ
ทำยังไงล่ะในเมื่อคนก็กลัวๆกันหมดอย่างเงี้ยจะทำยังไงถึงจะสามารถปกป้องผู้บริสุทธิ์และเอาผิดคนร้ายได้
ครับ อ่าจริงๆผมผมไม่ได้แบบอยากจะโฟกัสเฉพาะสามจังหวัดนะคืออยากให้คนไทยทั่วประเทศเนี่ยได้ได้เข้าใจว่าจริงๆในที่เกิดเหตุเนี่ยผมว่ามันจะไม่มีใครทำลายวัตถุพยานหลักฐานเลยถ้าเกิดว่าทุกคนมีความรู้ว่าวัตถุพยานหลักฐานคืออะไรแล้วก็ถ้าทุกคนมีความรู้ว่าตัวเองมีบทบาทหน้าที่อะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ก็ก็จะสามารถที่จะช่วยรักษาพยานหลักฐานได้
ค่ะ
อ่าผมยกตัวอย่างว่า อย่างอย่างอย่างกรณีอย่างที่เมื่อกี้พี่พี่กู้ภัยเนี่ยได้ได้ได้ยกตัวอย่างพี่นพดลเนี่ยได้ยกตัวอย่างว่า
พี่นพดลอืม
ในที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างที่เรานั่งคุยกันหรอกบางทีมันอาจจะมีแบบ
ใช่
หลายๆมุมหลายๆฉาก
อืม
นักข่าวไปกับตำรวจซึ่งก็รู้จักสนิทสนมกันดีว่าอย่างเช่นนักข่าวสายตำรวจหรือว่าอะไรทำนองนี้นะฮะสายอาชญากรรมอาจจะสนิทสนมกันรู้มุมกล้องกันอะไรทำนองนี้นะฮะพอเข้าไปถึงปั๊บก็ก็มายืนให้เห็นว่าเฮ้ยฉันมานะอ่าพวกเรามากันมามามาที่เกิดเหตุคือลักษณะอย่างเนี้ยมันเป็นลักษณะของความไม่รู้
ค่ะ อืม
แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาถ้าเกิดว่าเราเราสามารถที่จะบอกว่า พยานหลักฐานมีความสำคัญแล้วก็มันมันสามารถที่จะทำความเข้าใจกับทุกคนได้
อืม ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักนิดนึงไปดูบทสัมภาษณ์นะคะแล้วเราจะกลับมาคุยกันต่อค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ปัจจัยอะไรที่จะนำไปสู่การทำลายหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุอาชญากรรม
เท่าที่ที่เราได้รวบรวมข้อมูลไว้นะครับ ปัจจัยแรกที่ทำให้สถานที่เกิดเหตุหรือพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุได้รับความเสียหายก็คือ ไทยมุงหรือประชาชนหรือคนทั่วไปที่เข้าไปมุงดูเหตุการณ์นะครับ เป็นประเด็นสำคัญอันแรกที่ พบว่ามีการทำลายพยานหลักฐานมากที่สุด ประเด็นต่อมาก็จะเป็นปัจจัยในเรื่องของ เจ้าหน้าที่มีการรักษาสถานที่เกิดเหตุช้าไปนะฮะอาจจะเดินทางไปช้าหรือว่าอาจจะมีการรักษาที่เกิดเหตุที่ไม่ถูกต้องนะครับดำเนินการช้าไปหลักฐานก็ถูกทำลายไปแล้วบางส่วนนะครับ ปัจจัยต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ บางครั้งเจ้าหน้าที่อาจจะมีความรู้ไม่เพียงพอก็จะเป็นการทำลายหลักฐานโดยไม่เจตนานะครับบางครั้งอาจจะเป็นการหวังดีแต่ว่า มันอาจจะเป็นการไปสร้างการปนเปื้อนหรือไปทำลายหลักฐานบางอย่างนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้คิดถึงในประเด็น หลักฐานบางชิ้นนะครับ ปัจจัยต่อมาก็จะเป็นอาจจะเกิดจากคนกระทำความผิดเนี่ยมีการทำลายหลักฐานนะครับเพื่อที่จะอำพรางเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีการเก็บรวบรวมหลักฐานหรือติดตามตัวคนร้ายได้ยากขึ้นนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็เป็นปัจจัยที่เราอาจจะควบคุมได้ยากหน่อยก็คือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องของแสงแดดเรื่องของฝนตก หรือบางครั้ง การที่จะมีคนไปพบการเกิดเหตุก็อาจจะเสียเวลาหรือใช้เวลานานหลายวันแล้วก็จะไปประสบพบเหตุก็จะทำให้หลักฐานบางอย่างอาจจะ ถูกทำลายไปตามระยะเวลานะครับ
ไทยมุงทำความเสียหายให้แก่พยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุอย่างไร
ก็คือประการแรกคือการเดินเข้าไปก็คือจะไปเหยียบย่ำสถานที่เกิดเหตุซึ่งบางครั้งอาจจะมีพยานหลักฐานบางอย่างซึ่งบางครั้งเป็นหลักฐานชิ้นเล็กหรือบางครั้งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับประชาชนที่เข้าไปก็จะไปเหยียบย่ำทำลายสิ่งเหล่านี้ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการทิ้งสิ่งของบางอย่างลงไปในสถานที่เกิดเหตุเช่นอาจจะเป็นการสูบบุหรี่แล้วทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพยานหลักฐานเข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้ยากขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ การที่ เข้าไปแตะต้องเคลื่อนย้ายสิ่งของบางอย่างให้มันเปลี่ยนที่หรือสลับตำแหน่งไปบางครั้งการสลับเปลี่ยนตำแหน่งก็อาจจะทำให้การวิเคราะห์คดีต่างๆบางครั้งต้องใช้ตำแหน่งในการวิเคราะห์มันก็จะทำให้การวิเคราะห์ในคลาดเคลื่อนไปอาจจะทำให้หลงประเด็นไปนะครับหรือเป็นการไปเพิ่มเติมพยานหลักฐานจากการจับเคลื่อนย้ายสิ่งของเหล่านั้นนะครับท่านทั้งที่ไม่จะมีความจำเป็นก็ไปเคลื่อนย้ายนะครับ
ไทยมุงควรทำตัวให้เป็นประโยชน์ในการรักษาพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุอย่างไร
ก็คือว่าหนึ่งท่านสามารถที่จะดูได้แต่ว่าดูห่างๆนะครับอย่าเข้าไปในบริเวณ ที่เจ้าหน้าที่อาจจะมีการกั้นรักษาที่เกิดเหตุไว้ท่านก็พยายามปฏิบัติตามให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับในการไม่เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุหรือช่วยเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องว่าเอ๊ะมีใครเข้าไปบ้างแล้วคอยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ถ้าบางครั้งมีการเกิดเหตุในสถานที่ในอาคารบ้านเรือนท่านก็สามารถที่จะปิดประตูปิดรั้วเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่น เข้าไปดูนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ที่ไปถึงสถานที่เกิดเหตุก่อน นะครับ ก็ให้ช่วยกันระวังป้องกันสถานที่เกิดเหตุก่อนนะครับแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการเก็บรวบรวมหลักฐานให้เสร็จสิ้นซะก่อนแล้วท่านจึงค่อยดำเนินการตาม ตามวัตถุประสงค์ของท่านต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้นอกเหนือจากไทยมุงในฐานะประชาชนนะคะรู้สึกจะได้รับคำวิจารณ์กันไปทั่วทั่วตั้งแต่สื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง อาสาสมัครเองบางครั้งก็อาจจะทำโดยไม่รู้บ้างนะคะแต่ส่วนขององค์กรเอกชนรู้สึกยังไม่มีใครวิจารณ์นะคะแต่ว่าอยากเรียนถามสารวัตรปวีณาอีกครั้งนะคะว่า
ครับ
วัตถุพยานหลักฐานที่เราพูดกันเนี่ยกับสถานที่เกิดเหตุตรงนี้มันส่งผลอย่างไรที่สำคัญมากเพื่อจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่ามันปกป้องคนบริสุทธิ์ได้ยังไงเอาผิดคนได้ยังไงค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันจะต้องช่วยกันรักษาไว้เพื่อที่จะพิสูจน์การกระทำความผิดว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด ถ้าเรารักษาในตรงตรงจุดนี้ไม่ได้เนี่ยมันจะอาจจะส่งผลเสียแต่เรียกว่าผู้กระทำความผิดหลุดพ้น ไม่ได้ไม่ได้รับการ
ค่ะ